สวัสดีครับ
ครับ
วิ่งในเจ้าเลยเนาะ
เออ อ๋อพอไก่ๆดูไอ้ใช้นะ ดูว่าลุงจัน
<laughs> ครับ <laughs> ผมอยู่เพ่ลุงนึกว่าปุ้นเป็นผมแหละ
ใช่ ก่อนหน้ายังมาเตี่ย
อ๋อครับ
เตี่ยหันโอ้ ไปใช้มาเจ้ารู้ดิที่ผมจักสก็ปั่นรถไปมามาปั่นได้สามรอบนะ
ครับ
แล้วมันหล่นไปตึกโก้พูดเลยกลับมานะ
อ๋อหันลุงจันทร์ละรอบแล้วแหละแล้วนึกว่าผมนี่
เออ หันหันตั้งแต่รอบแรกแล้ว
อ๋อครับ
พอไก่ๆโอ้ไปใช้มาเจ้ารู้นี่เนาะ รอบพ่วงยังเออแต่มันนี่หลักเนาะ
<laughs> ครับ
พอ
ผมกำลังมา
เต้าแกตั้งกี่เนาะ <laughs> เต้าพอเออยืนไทยนี่
<laughs> โอเคครับ
นี่ต้นเนี่ย
ต้นหูกระจงครับ
เออเออที่เป็นพุ่มด้วยนะ
ครับ ปลูกไปแล้วสามสิบต้นละ อันนี้มาผมเช้า อันเนี้ยนี่เหรอที่ผมปลูก
เออ
เนี่ยเดี๋ยวผมน้อยมันจะได้ห่ม
ก็จะ ผมปล่อยชุ่มชิมเลยนะแกมานะ
แหละเอาได้แสดงว่ามา
เออ กับผมมา
เจ้าละ
ผมมารอบแรกนี่หันแกอยู่นี่แล้วก็นึกว่าไอ้ใช้นะ
ครับ <laughs> ครับ
ยังผมตักสกาวอะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะ ตอนนี้ผมอยู่ที่หนองเล็งทรายครับ แต่ว่าผมได้เอาอัน ต้นหูกระจงมาปลูก สามสิบ ต้นนะฮะ เพราะว่าคืนก่อนที่ผมจะปลูกนะฝนมันตกหนักแล้วก็อันผมคิดว่า มันเหมาะกับการปลูกก็ไม่นะฮะ เพราะว่าเขาจะได้บ่ต้องรดน้ำ ทีนี้ผมก็เลยเอามาปลูกได้แล้ว สามสิบ ต้นนะ รอบ คิดว่าน่าจะรอบเกาะกล่องดินนี่แหละฮะ แล้วก็วันนี้ ก็ เนื่องจากการติดพันนะฮะ เอามาแหมสาวต้นคิดว่าวันนี้น่าจะปลูก อ่าให้ครบห้าสิบต้น เป็นการอันปลูกทดแทนชดเชยโครงการ ต้นไม้มีจืดปีแล้วนะที่ผมได้ทำโครงการกับหมู่เปื่อนๆกับอัน ญาติๆที่เปิ้นสนับสนุนปลูกเก้าบะขามส้มมาห้าสิบต้นแล้วผมไปปลูกในกลางหนองแล้วก็ ผลปรากฏว่าปีแล้วนี่มัน มีทั้งน้ำท่วมแล้วก็มีทั้งแล้ง มันก็เลยบ่รอดครับ อยู่กลางหนองแล้วมันโอกาสดูแลลำบากก็เลย ตายไปให้หมดนะฮะห้าสิบเก้า ปีนี้ครับผลปีนี้ก็เลยว่าจะปลูกชดเชยให้นะฮะเป็นการทดแทนเก้าบะขามส้มกลายเป็นเก้าอัน หูกระจงนะฮะ ก็ พอดีว่าผมมาแล้วผมหันปอจันนะฮะกำลังปลูกอยู่คนนี้นะสวัสดีครับปอครับ ปลูกเก้าอย่างพ่อวันนี้ วันนี้มีเอาเก้าอย่างมาปลูก
ฮะ
เอาเก้าอย่างมาปลูกครับ
หางนกยุงกับมัน กับเหลียงอินเดียอ่ะ
อ๋อ มีมากี่เก้านี่ป่ะ นักเก้าก้า
มันปลูกไว้ปลูกเขานี่ปลูกนะ
อ๋อเตรียมดินไว้ก่อนเนาะ
เดี๋ยวมาก่อน
โอ้เยี่ยมเลยป่ะ นี่
เอาอันนี้ใส่
เอาคิง
ลองขุดหลุม
เอาก้นหลุมเนาะ นี่ครับ
ปลูกก็ไม่เจ้ามันเมื่อวันไหวห้อน
โอ้แล้วนี่ขุดได้กี่หลุมแล้วนี่เห็นว่ามาตั้งแต่เจ้าแล้วแหละ
โอ้ห้าหกสิบลูกครับ
อ๋อห้าหกสิบเก้าบ่เนาะ
จะ ทองจากเราพูดมาเออ
ครับ
หกสิบเก้า
หกสิบเก้า ต้นทองอุไรหางนกยุง
เออ
แล้วก็ยังแฮม
ทองอุไรหางนกยุงกับมัน ก็
หางนกยุงกับชมพอนี่อันเดียวกันกับป่ะ
เอออันเดียวกัน
อืม
เหลียงอินเดียมเนาะ
เหลืองอินเดีย
สามอย่าง
สามอย่างอ๋อนี่ครับ นี่ครับสำหรับปอจันนี่ก็
มันนั่นมันเหลียงอำลำในในสวน
ครับ
สวนยอม
เหมาะเลยครับป่อ
อันอดีต <laughs> ปัจจุบันแล้ว
<laughs> เออเนาะ
เออไม่
นี่
ถ้าถ้าผลลงเลยเลย ก็ดีเนาะ
ครับ
มันนั้น ที่พอปลูกขั้นจะตายก็นะ
อ่า
ที่วางแล้วนะเออ
วางแล้วเอาต้นอย่างมาปลูกครับป่ะ
หางนกยุงก็เอออันแม่น่ะหางนกยุงกับอันของกวาว
ของกวาว
แล้วก็อัน ของอุไรอ่ะ
ครับ อืม
ของอุไรวานไว้นัก
ครับ มีก้านักอยู่เนาะโอ
มีนักอยู่นั่นนั่นนั่นด้วยเหรอว่าถ้าผลลงก็ปลูก
้ ครับ
ตั้งใจใครปลูก ตั้งนี้ถึงปลาเนี่ยมันมาอุก
อ๋อ
แล้วแค่มัน อุกเนาะ
มันเออมันอุกละอัญญามันเริ่มขึ้นอ่ะ
งามันขึ้น
อ่า
หน้าผลนี่เนาะ
ครับแล้วเดี๋ยวป้าป้าถ้า บ่มีคนใจมันกับอุกเหมือนกันนะ
อุกอุกมันก็เริ่มออกแล้วนี่ก็เริ่ม
ครับเนี่ยต้นไม้ยาลาบก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะ
ยอมมันแล้วเรา
อืม
อ้วนเนี่ยนะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็อ้วกงามเหรอ
อ่าเนี่ยก็เริ่ม
นี่ไล่คุด
ไล่ขุดตัวนะปะเนาะ
ใกล้ๆคุด
เดี๋ยวน้อยถ้าแบบมีคนมาใจนี่ขึ้นเป็นปลาไม่หลับเอานะ
แล้วแล้วแล้ว
อ่าช่วยๆกันนะปอเนาะ
อืมน่ะ
โอเค
เนี่ยจะได้มันให้หมอ ใจยาฆ่า
อืม
รอบหนองนี่พองามแต่นั่นไม่พอว่าใช้ไม่พอก็
อืม โอ้เต็มอะรอบน้องอะนะ
เออ นั่นตัก
อืมปราบยากละ
เออว่าลูกสาวเออตรงลูกสาวที่อันจะขึ้นไปโรงพยาบาล
ครับ
วันนั้นไปขุดสองสามวัน
อืม
ถ้าขุดดีนะ
ต้องขุดอย่างเดียวพอถึง
ขุดขุดควางอย่างเดียวเออถ้าเออมันได้แก่
ถึงจะเอาอยู่ ใจยะแบบบักคุ้ม
เออ
มันใกล้น้ำด้วยมัน
มันมันมัน
อ่ามันใกล้น้ำ
เขาขุดแบบแป้
เออ
เนาะ ถ้าขุดกูเจ้ากูเจ้าอะไรก็
เออถ้าเจอกัน
เออช่วยกันพัฒนา
ครับ
อันเขตไฟเขตไฟนี่นะตามรักเอาอัน
ครับ ขบก
อาจิตอาสามาบอกขุด
อ่า
อันโอเคก็
แต่อันนั้นได้ผลแต่ถ้าถ้าถ้าเอาขบกขุดหากมันออกนะ
เออได้ผลได้ผล อืมขุดขวางขุดขวางเลย
แต่ถ้าเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดกับอัน
อืม เดี๋ยวกับปงมะ
เออนั่นยิงแพ้เลย
แพ้เลยเดี๋ยวก็ออก
เออ
ถ้ามันออกดอกมามันน่าปิ๋วไว้ทั่ว
ครับ
สมัยก่อนจะมีอ่ะ
อืมครับ
อืม สมัยเป็นเบ้าเนี่ยมันจะมีนะ เดียวเหมือนนักเหมือนนักเงา
อืม
หลายสิบปีนี่เด้อทินแพรเนี่ย
แต่อันนี้ต้องยอมครับ
พยาลาบไปก่อนอยู่ต้องจังหายมั้งน่ะ
ครับ เดี๋ยวนี้รอบหนองมีแม่นหมดเนาะ
เดี๋ยวรอบหนองมัด
ย่ำพอนะกลางหนองวุ่นก็มีเต็มพุดนะ
มีมัดอ่ะปลาปลาไข่ก็มีปลาปึงมั้งนะ
ปลา ปลาไข่ปลาปึง
เออที่ปึงมั้งนะมานั่น
อ่า
ที่มันดอนไหนมันออกฮะน่ะ
ครับ
พญาลาบนี่เนาะ
อืม
ยอมไม่ได้
ยอมแต่เปล่าอืม
งัวควายก็บ่ได้
อันนี้ ครับ
กินก็บ่กิน
โอเคป่ะอันนี้
เป็นน้ำ
ขุดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะห้าสิบต้น ห้าสิบไป
ห้าสิบต้นผูกหกสิบก่อน
หกสิบต้นเนาะ
ลูกแล้วมาปลูก
ครับ <laughs> ผมก็เอาอัน ไอหูกระจงมาปลูกเหมือนกันแต่ว่าปลูกไปแล้วสามสิบ
กระจงแหละที่ที่ที่อันเขาถามป้อป้อตอบบ่ถูกที่ที่เป็นจันเป็นจันนะ
เออก็ เออเป็นจั่นเป็นจั่นที่ห่มใหญ่ๆอ่ะ
เออเออเออ ผมมันงาม
อ่าอ่า อยากจะให้มันงามตาตัว
เออถ้างามรอบรอบ จะเอาที่ไหนไปปลูกได้ป่ะ
ก็อัน เจ้าหน้าที่ของ
อ๋อ
อันกรมชลเปิ้นฮื้อผมอันต้นคืบประมาณเนี้ย
เออเออ
ปีแล้วนะ อืมลกมาฮื้อประมาณเกือบ ร้อยปลายเกือบสองร้อยต้นอ่ะผมก็เอาเพาะลงถุงหลอดเหลือประมาณร้อยปลาย
เออ เออถ้าถ้าลงลงถุงนี่ มันแข็งแรงแล้วลงได้
อ่า ลงถุงได้เกือบปีละ
อืมอืม
ครับ ครับ
แล้วแล้วนี่หน่วยไหนมาปลูกอ่ะ
น้อยไหน
มันเหรอ
เออผมก็มาแน่ใจเหมือนกันว่าเป็นเป็นกรมชลก็ว่าเป็นนั่นทางหลวงชนบทมาหูนะ
ยาแพทเออ เออหาในกล่องก็จะไป
อ่า
ป้อนึกว่ากันโอ้ยเหล่าอ่ะถ้าเอาใส่ก็หัน
อ่า
งุ่มยัดเขา
อ๋อนั่นบ่บ่ใจผมครับอันหมูหญ้าแฝกนี่นะ
บ่ใจเออ เออเขาว่าบ่ใจเอ้
เออหญ้า หญ้าแฝกนี่น่าจะเป็นงบงบทางหลวงเป็นเป็นเอามา
เออคุณ หันหันไปกล่องพูดนะ
ครับ เอาอีกเงี้ยมแล้วแต่หลายปุ่นยัง
เอิ่มแล้วเดี๋ยวอันเขาของมาพุ่นก็ไม่ชนะ
อืม วันนี้เห็นไหมปลูกต่ออยู่กะ
อ่า แต่ว่าเขามาปลูกอัน แต่หน้าผลนี่รอดรอดนัก
ครับ
ฝนตกมันวางนี่
อืมอืม ครับ เนี่ยแฝกนี่เป็นเริ่มปลูกรอแล้วน่าน่าจะเป็นของกรมชลครับเพราะว่า
อืม
ทีมงานโมนี่เป็นทีมงานดีเนี่ยกับกรมชลทั้งแล้วเนาะ
ใช่แต่ใช่ไหมล่ะ
อ่า ครับ ปรับปรับ ภูมิทัศน์ปลูก
อืมอืม
ป้องกันพังทลายของตะลิง
อืมแต่ก็
อืม
กับกับนี่นะเป็นนายปลูกนี่
โอเคแล้ววันที่สิบเอ่อวันที่ไหนสิบเอ็ดสิบสองนี่เพิ่นจะปลูกนี่มั้ยยะ ปลูก
ปลูกบนเนี่ย
ปลูกปลาปลูกบนนี่
อันนี้ไผ่ปลูกไม่ได้ฮะ บนมันน่ะป้อมหันเนาะหันหันก็เก้าไหลนะ
อ๋อ
ช่วงบนมันนะปลูกตอน
เคทำนานะกะเคทำนาเปิ้นไปปลูกพอดีมันมีอัน
เออ
ไม่กรอบไม่อัน
ว่าไงอ่ะ
เออไม่กรอบไม่อย่างไว้เปิ้นก็ลองไว้ปลูกพอก่อนเพราะว่า มันจำเป็นต้องเอาลงอ่ะ
เออเออ
อืมก็ลองเสี่ยงดูเพราะว่ามันจะรอดรอดนะดีกว่าปล่อยให้มันตาย
แต่ ดีดีแต่แต่ผลของพักนี่ของตกมัน
ครับ เออแต่มันก็ไม่ปลูกรอบแล้วนี่ติดนักอยู่นะบ่เนาะ
เออติดนะ
เออได้ได้ผลอยู่
เออ ถ้าผลลงเรื่อยๆก็ดี
โอเคนะช่วยๆกันนะพ่อเนาะ
เออน่า
เออ
ถ้าถ้า ว่าว่าถ้ายังอีปอนี่
ครับ
หัวหน้าไผ่หัวหน้ามันมันงามอ่ะ
แม่น
เนาะช่วยกันพัฒนานะ
แม่นถ้าถ้าแบ่ง
นี่มัน
แบ่งส่วนแบ่งพื้นที่กันดูแลนะ
เออเออ พอหายปอพุ่นนะโอ้
ครับ
จัดหลายไร่อ่ะนะลูกสาวนะ
อืม ครับ
ท้องอุไรเต็มพัดอ่ะ
อืม ก็เดี๋ยวก็มาร่วมกลุ่มกันครับป่ะเดี๋ยวเขาจะได้แบ่งดูแล
อืม อืมอืม
ให้เปิ้นตัวเพราะว่าอันพื้นที่ตรงนี้เขาต้องช่วยกันทำอันนี้ป่าไม้ยาลาบขึ้นหมดอ่ะป่ะ
เออ ให้นายกคน ช่วยกันพัฒนา
เออเจ้าหน้าที่เปิ้นกำแป้หรอก อ่า
มัน
มีกี่คน
ติดละข้างเลยยังดีมันหดน้ำอ่ะ
แม่น แม่น
<laughs>
อันเดี๋ยวเขามาอู้กันนะป่ะเนาะ
เออเออ
เดี๋ยวเขามาร่วมกลุ่มกัน
เออเออ
อ่าอ่าเนี่ยผมก็อยากจะเนี่ยให้มันต่อเนื่องเหมือนกันแหละ
อืมอืม
ไหนๆปลูกแล้วก็ดูให้มันงามตลอดนะ
งามตลอดต่อไป
เนาะ
อนาคตมันล่มลื่นอ่ะเหรอ
เนาะป่ะเนาะเออมาช่วยกันเนาะ
อืม
โอเค
ก็พูดขึ้นมาถ้าแควก็ใหญ่
ครับ
อืม
<laughs> โอเคป่ะเดี๋ยวผม ลองไปพอตั้งในสักคำ
เออ เออเออเออ
ขอบคุณครับนี่
ถ้าถ้าอัน หัวหน้าคุดแล้วก็มาคืนก็ได้อันอีเตอร์นะ
ครับยืมไปก่อน
เออว่ากัน
<laughs> แฮมหลายเก้าอยู่
เออเอาไว้เลยเลยเอามาแล้วกัน
ครับผมและ
เออ
นี่ครับประจันครับก็เป็นจิตอาสาอย่างเดียวกับผมนะครับคือเป็นคน
เออ เออเออเออ
แม่ใจที่นี่แล้วก็อยู่กับหนองมามันหันแล้วมันอดได้มาเนาะ
อืมอืม มันอดได้
เออ
สมัยอันล้านปอบุกเบิกล้านแรกเลยนะ
ครับ อืม
อันตอนแรกปอเลี้ยงป่าอ่ะเลี้ยงป่า
ครับ
ในกระสังนี้นะ
ครับ
พอพอโมเปิดมาแอวว่าเอ๊น่าจะมีร้านค้าเนาะ
ครับ
น่ามีร้านค้าปอก็ตั้งขึ้นมา
อืม
คนแรกเลย เนี่ย อันตอนแรกเขาเอาไผ่ไปกินนั่น
อืม
ไปกินก็ใส่แกกออกมันมันลมเนาะ
อ๋อ
เออสมัยนั่น เนี่ย ปีแรกเออเริ่มขึ้นมา
ครับ
มีห้าซุ่ม
ครับ
เออนักเขานักเข้าเขาก็ขยาย
อืม อืม
ขยายขยาย เอารวมกลุ่มสามสิบหุ่นกันนะ
ครับ
สมัยนั้นมันห้าร้อยเนาะ
อ๋อ อ๋อที่ปออู้ที่อึ่งนี่ร้านค้านี่หมายถึง
โอ้โอ้เหลืองเรียกป่าเผาฮะ
คว้าหนองเลงซ้ายมึงเหรอ คว้าหนองเลงซ้ายเก่ามึงเหรอ
เออเออ
อ๋อ
ว่าบุกเบิกคนแรกแล้ว
อ๋อแหละเออเออแล้วเป็นจะได้ต่อป่ะ
อืม ก็ พอได้เยอะเนี่ยมาสองปีเนาะสองปีแล้วล้านไตมันเกิดเริ่มเกิดแล้ว
ครับ ครับ
มันเกิดเกิดทหารก็ดังดังขึ้นมากับหนองเลงซ้ายก้อนไผ่จะรู้จักโล
อืม อืมดังเออแต่
มาสมัยนั้นเนาะเออมีไผ่รู้จัก
ดังย้อนคว้าหนองเลงซ้ายแน่เนาะ
เพราะป่าเผาดังขึ้นมากับไผ่ไผ่กับมากิน
อืม
บอกตอนเนี่ยสมัยนั้น
ครับ
ซื้อยังหมีเนี่ยโทรศัพท์ยังหมีปล่อยผมจะมีแล้ว
ครับ อืม
บอกต่อต่อต่อดังขึ้นดังขึ้น
อืม
ขยายขึ้นติ๊กๆอ่ะ
ครับ
อยู่สี่ห้าสิบหุ่นเนาะไม่เดียวทำเหมือนนะ
อืม น้ำเดียวแล้วป่ะ อืม
ไม่เดียวว่าเปิ้ลว่าแปลงอย่าแปลงมาแปลงน้ำเดียวงูมาแล้วมาแล้ว
อ๋อ เดี๋ยวคงจะมีการทำปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่
เออ ก็เปิ้ล แปลงงานนั่นเนาะ ที่จัดสถานที่ว่าอย่าแปลงงานโอท็อปโอท็อป
อืมครับ
ป่าเผานี่มันมีอ่ะมีโอท็อป
เอาปลาเผามามีแล้วก็ตอนนี้
บ่บ่มีว่าลาดป่าเผาอ่ะอย่าเป็นโอท็อปเป็นบดเป็นว่านะ
อ๋อ อ่า
เออทางทางการเป็นว่าอย่าอย่าเป็นโอท็อปหนึ่งโอท็อปสองโอท็อปอย่างก็ว่าไว้เนาะ
อ๋อครับ
จะเอาเอาแคนดันลูกเอาลิ้นจีลงมา
ครับ
อืม ก็บอกล้อกับหายวัดนะ
อืมครับ อ๋อโอเคป่ะเดี๋ยวจะได้ขอบคุณเจ้านะครับอ่าเดี๋ยวว่างๆได้อู้กันเห็นไหมวันผูกมาปลูกเนาะ
เออ เออ ปลุกปลุกมาปลุกมาเจ้าพอมันมาเจ้าเจ้า
โอเคครับเดี๋ยวไออีสเตอร์เดี๋ยวผมจะเอามาคืนครับผมขอบคุณครับ
เออไปยังถ้าแล้วการแล้ว พุทแล้ว
ได้ครับ <laughs> ครับแม่นครับถ้าผมได้นี่ตายเหมือนกันป่ะ
มันแข็ง เออตายกันน้ำหนักอ่ะมันใจน้ำหนักทวงลงอ่ะ
ครับ ครับ โอเคครับผมก็ได้ยืมอุปกรณ์ประจันนี่แหละครับเป็นอีสเตอร์ไอ้คล้ายๆอีปลิกเนี่ยครับที่ขุดดินแข็งๆที่ก่อสร้างเป็นยากกันนี่แหละ ดินมันแข็งมากครับผมขุด เรามันขุดบ่ไหวครับเพราะว่ามันเป็นดินที่อันบดอัดตัวเพราะว่าฟังฟังริมถนนนี่มันจะเป็นดินบดอัดก็ถือว่าได้อุปกรณ์ประชันมาช่วยทุนแรงกับย่างให้ขุดหลุมได้เร็วขึ้นเดี๋ยวถ้าจะได้คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดู ต้น ที่ผมปลูกนะฮะต้นไม้หูกระจงนะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ